ครับ ข้อนี้ครับ x กับ y จะเป็นส่วนกลับซึ่งกันและกันครับ สังเกตดูนะครับ x กับ y จะเป็นส่วนกลับซึ่งกันและกันครับ ต่อไปมาดูต่อครับคำถามคือ เจ็ด x กำลังสองลบ สิบเอ็ด xy บวก เจ็ด y กำลังสองครับ เห็นครับถ้าเป็นส่วนกลับ ลองดูตรงนี้ครับ ลองดูตรงนี้ครับ สิบเอ็ด xy ครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นถ้าเป็นส่วนกลับเมื่อเอา x กับ y มาคูณกันก็จะได้หนึ่งทันทีครับ แล้วก็มาคูณกับ สิบเอ็ด ก็ได้ สิบเอ็ด นั่นเองครับ ดังนั้นพจน์กลางตรงนี้ครับ มีค่าเท่ากับ สิบเอ็ด ครับ ติดลบให้มันก็คือลบ สิบเอ็ด ครับ อ่ะทำยังไงมาดูวิธีทำกันครับ ต่อไปมาดูตัวเศษกับตัวส่วนของทั้ง x ทั้ง y เมื่อยกกำลังสองแล้วจะเป็นยังไงดูครับ ครับจำได้ครับ มันก็คือหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองกับหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง นั่นเองครับ อีกอันก็คือหน้ากำลังสอง บวกสองหน้าหลังแล้วใช่ไหมต่อไปก็เป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนั่นเองครับ ต่อไปก็มาดูค่าของ x กำลังสองกับ y กำลังสองครับ ต่อไปมาดูค่า x กำลังสองก่อนครับ เมื่อเราคูณ ทั้งเศษทั้งส่วนนะครับ ด้วยคอนจูเกตของ ตัวส่วนแล้วนะครับ เราก็จะได้ดังนี้นะครับ ตัวส่วนก็จะกลายเป็น หน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลัง แล้วตัวเศษล่ะ ตัวเศษจะเป็นกำลังสองสมบูรณ์ หน้ากำลังสอง ลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนั่นเองครับ เราก็จะเขียนเป็นหน้ากำลังสองบวกหลังกำลังสองลบสองหน้าหลังนั่นเองครับ ครับเราก็จะทำเป็นผลสำเร็จครับ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเฉพาะตัวเศษ ผ่านนะ ทีนี้มาดูตัวส่วนนะ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด สองหน้าหลัง ข้างบนก็จบไป แต่ทีนี้ข้างล่างครับ ลบหนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเองครับสองกำลังสองรู้สามสิบกำลังสองก็ได้สามสิบคูณสองคูณสองก็กลายเป็นสี่นะครับสามสิบคูณสี่ได้หนึ่งร้อยยี่สิบครับ ข้างบนก็หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บวกหนึ่งร้อยยี่สิบข้างล่างหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ลบหนึ่งร้อยยี่สิบครับ แล้วก็ด้านบนก็คือตัวเศษก็คือลบสี่สิบสี่ รูทสามสิบนั่นเองครับ แต่เดี๋ยวพจน์กลางก็คือสี่สิบสี่รูทสามสิบเดี๋ยวมันก็จะหมดไปเพราะ x กำลังสองกับ y กำลังสองเมื่อบวกกันก็ พจน์กลางก็จะหมดไปนั่นเองครับ อ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับครับตัวส่วน สองร้อยสี่สิบเอ็ด ลบสี่สิบสี่รูทสามสิบ นั่นคือตัวเศษใช่ไหมครับตัวส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดลบหนึ่งร้อยยี่สิบก็คือได้หนึ่งนั่นเองนะครับเรียบร้อยครับตัวส่วนก็เป็นหนึ่งตัวเศษก็สองร้อยสี่สิบเอ็ดบวก ลบด้วยสี่สิบสี่รูทสามสิบนั่นเองครับอ่ะต่อไปดูต่อครับนี่คือ x กำลังสองได้ไปครับต่อไป y กำลังสองครับลักษณะคล้ายๆกันครับ ลักษณะคล้ายๆกันลองดูครับทำยังไงครับก็คล้ายๆกันเห็นไหมครับ ครับ ข้างล่างก็เป็นผลต่างกำลังสองด้านบนก็ หน้าบวกหลังคูณกับหน้าบวกหลังนั่นเองนะครับ นะครับมันก็ต่างกันนิดเดียวนะครับต่างกันที่ตัวเศษ ทั้งคู่เลยนะครับตัวส่วนเหมือนกันนะครับ ตัวเศษทั้ง x กำลังสองกับ y กำลังสองมีตัวเศษต่างกันที่เป็นลบกับเป็นบวกนั่นเองครับสังเกตดูนะครับเป็นลบกับเป็นบวกครับ เป็นลบกับเป็นบวกไอ้นี่เป็นบวกทั้งคู่ส่วนตัวนี้ก็เป็นลบทั้งคู่นะครับโอเคนะครับผ่านไปนะครับดังนั้นครับ ก็จะกลายเป็นตรงนี้เป็นลบครับ ตรงนี้เป็นบวกครับ เมื่อนำมาบวกกันดังบรรทัดถัดไปครับเมื่อนำมาบวกกันก็จะ สี่สิบสี่รูทสามสิบมันก็จะหมดไปพอดีเลยใช่ไหมครับ มันก็จะหมดไปพอดีเลยนะครับ ต่อไปก็มันก็จะได้เป็นสองร้อยสี่สิบเอ็ดบวกสองร้อยสี่สิบเอ็ดนั่นเองครับแล้วก็ สิบเอ็ด เอ็กซ์ วาย ก็มีค่าเท่ากับ สิบเอ็ดนั่นเองครับติดลบให้มันนะครับ ครับข้อนี้ก็สบายนะครับก็ได้ สามพัน นะครับ สามพันสามร้อยหกสิบสาม นั่นเองครับ ครับ ดังนั้นครับคลิปนี้ครับก็จะบอกว่าคลิปที่แล้วครับ ต่างกันตรงไหนครับต่างกันที่ตรงนี้นั่นเองครับนะครับต่างกันตรงนี้ครับแต่ยังไงเสียครับเมื่อนำมาบวกกัน มันก็จะหายไปพอดีครับก็เหลือเฉพาะหน้ากำลังสองบวกหลังกำลังสองนั่นเองครับ ครับดังนั้นคลิปนี้ครับก็จะเป็นตัวบอกให้เห็นความแตกต่างของ คลิปที่แล้วนะครับว่าต่างกันที่ สี่สิบสี่ กับ สี่ นั่นเองครับแต่ต่างกันแล้วมันก็นิดเดียวครับคำตอบเหมือนกัน